อันนี้จะพี่จ้าพี่จ๋ามาแล้วจ้า ชานมไข่มุกถุงยาวที่สุดในโลกจ้า
เฮ้ยเธอไปหาถุงยาวที่สุดมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไอ
พี่จ๋าพี่จ๋าหนูหิวน้ำอ่ะ
อ๋อหนูหิวน้ำเหรอแล้วหนูอยากกินน้ำอะไรอะคะ
อยากกินชานมไข่มุก
โอ้ยอยากกินชานมไข่มุกโอเคเดี๋ยวตรงนี้น่าจะมีนะไปดูเลยป่ะ อุ้ยนี่น้องนัชชาร้านนี้ขายชานมไข่มุกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ารับอะไรดีคะมีชาไทยนมเย็นแล้วก็ชาเขียวค่ะ
อืมนัชชาเอาอะไรดีเอาอะไรดี
มีไข่มุกด้วย
ชานมไข่มุกจ้า ชานมไข่มุกจ้า ร้านเนี้ยคุณภาพดีกว่าร้านข้างๆแน่นอนจ้า
นี่เธอทำไมต้องมาขายชานมไข่มุกเหมือนฉันด้วยเนี่ย
ก็เธอนั่นแหละย้ายมาขายข้างฉันทำไมนี่ฉันขายตรงนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเธอ
เอ้าก็นี่มันที่สาธารณะฉันอยากขายอะไรฉันก็ขายได้ดิ
โหนี่เธอมาพูดอย่างนี้แต่เธอน้อยน้อยน้อยแน่นี่แต่ฉันมาก่อนนะฉันเป็น original ดั้งเดิมนะเธอ
เอามาหลังแล้วจะทำไมอะมาหลังก็ขายได้
อะไรทำไมต้องมาขายเหมือนกันด้วยล่ะโอ้ยนี่นี่นี่คุณลูกค้าค่ะมาทางนี้เลยนะคะอย่าไปร้านนี้เลยร้านนี้ฉันเคยเห็นมีแมลงสาบไต่ผ่านด้วยนะคะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จริงเหรอ โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าร้านนี้นะคะของครบมากสูตรร้านฉันก็ปรุงเองสูตรโบราณเลยมี
ฮะ
ของฉันไข่มุกดีมากค่ะ
ไข่มุกเลยนะคะ ของฉันไข่มุกเป็นบุกไม่อ้วนเลยนะคะนี่เป็นดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะของฉันก็เป็นบุกเหมือนกันค่ะ
ของฉันก็เป็นบุกค่ะฉันต้มเองนะคะเนี่ย
ของฉันก็เป็นบุกค่ะ ของฉันเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบดีฉันสั่งมาจากเบลเยียมเลยนะคะไปเร็วไปเร็ว
ของฉันสั่งมาจากฟรานซ์เลยนะคะนี่นะคะอันนี้ฉันปรุงสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
แต่ชาเนี่ยฉันเคยเห็นค้างคืนไว้ประมาณห้าคืนยังไม่ทิ้งเลยนี่ดูดิสารตกตะกอนหมดแล้วค่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงมันเป็นสารธรรมชาติส่วนน้ำแข็งดิฉันก็ปรุงเองฉันต้มทุกเม็ดทุกเมล็ดเลยนะเอาของฉันดีกว่าค่ะ
ต้มน้ำแข็งเห็นไหมคะเขาต้มน้ำแข็งเขาบ้องไปดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะฉันนะคะฉันต้มฉันต้มน้ำแล้วค่อยเอามา
โอ้โหอุ้ยนัชชาเดี๋ยวเราไม่กินชานมไข่มุกดีกว่าเนอะเราไปกินร้านอื่นดีกว่า
เดี๋ยวคุณคุณ
ก็เธอนั่นแหละมาแย่งลูกค้าฉันทำไมตอนแรกเขาก็จะมาขายตอนแรกเขาจะมาซื้อของฉันนะ
เป็นเพราะเธอนั่นแหละก็เธอไปเห็นร้านฉันแกเธอมาตั้งหน้าร้านฉันเธอมาบังร้านฉันน่ะเธอมาบังร้านฉัน
ก็เธอนั่นแหละก็เธอไปตั้งทำไมไม่ย้ายมาตรงนี้ล่ะก็เรามาหลังอะเรามาหลังเราจะตั้งโต๊ะขายที่ไหนก็ได้
อ่ะ เธอมาหลังอ่ะเธอน่ะสิผิดเธอออกไปเลยอยากจะไปขายที่ไหนก็ขายไปเลย
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอทำให้ลูกค้าฉันหายแล้ว ออกไปเลยไป
เธอนั่นแหละออกไปร้านฉันอยู่นู่น
เธอนั่นแหละออกไปเธอก็ไปกลับร้านเธอของไปสิโอ๊ย
โอ๊ย ไม่ได้การแล้วมีคู่แข่งมายืนขายข้างเราแบบเนี้ย ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอ่ะชานมก็เหมือนกันไข่มุกก็เหมือนกันแก้วก็เหมือนกันอีก เราต้องหาอะไรให้มันแตกต่างให้เราพิเศษกว่า เฮ้ย คิดออกแล้ว
เฮ้ยร้านข้างๆเขาพยายามจะทำอะไรของเขาเนี่ย ทำอะไรลับๆล่อๆ
นี่มิติใหม่แห่งชานมไข่มุก นี่ชานมไข่มุกถุงยาวจ้าชานมไข่มุกถุงยาวไม่เหมือนใครแถมคุณภาพ ดีอร่อยกว่าด้วยนะจ๊ะ ชานมไข่มุกถุงยาวที่แรกในประเทศไทยนะจ๊ะ มาอุดหนุนได้เลยจ้าชานมไข่มุกถุงยาวจ้า
ฮะชานมไข่มุกถุงยาว ไปเอาถุงยาวมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยน้อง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 ร้านนั้นน่ะมีชานมไข่มุกถุงยาวด้วยเอาไหม
อ่ะน้องน้องน้องคะเออนี่มีเอาชานมไข่มุกร้านพี่ไหมเนี่ยต้มสดๆเลย
เอาเอา โอ้ยไม่เอาอ่ะอันนี้ชานมไข่มุกใส่แก้วธรรมดาใช่ไหมเอานู้นดีกว่าชานมไข่มุกถุงยาวไปเร็ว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 แปลกกว่าอีก
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า ชานมไข่มุกถุงยาว ที่แรกในประเทศไทยเลยนะคะ
ที่แรกในประเทศไทย
ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหนูจ๊ะหนูจะเป็นคนแรกที่ได้ลองเลยนะจ๊ะ หนูเอาอะไรจ๊ะหนู
นวลนมเย็นจ้ะ
ได้เลยจ้ะจัดไปใส่ไข่มุกเลย ไม่เหมือนใครในประเทศเลยในโลกเลยก็ว่าได้ อืมน่ากินน่ากิน ใส่น้ำแข็งเลย ใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม เย็นเจี๊ยบเลย รอสักครู่นะจ๊ะหนูใกล้เสร็จแล้วจ้า ฮะใส่นมชมพูเลยอ่า ชวบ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 อ่าเสร็จแล้วก็มัดถุงเลย นี่
หูน่ากินจังเลย
เนอะเนอะเนอะน้องเนอะ
นี่ได้แล้วจ้ะหนูเจาะหลอดเลยไหมจ๊ะ
หยุดก่อน รับนี่ดีกว่าค่ะชานมไข่มุกถุงยาวกว่า
เฮ้ยไหนไหนไหนหูถุงยาวกว่าจริงด้วยไอเจเออเออนี่นี่นี่เธอทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่เธอตั้งใจใช่ไหมอะเธอขายชานมไข่มุกอยู่ดีๆเธอมาก็ตั้งร้านซ้ำกับฉันแล้วมาอยู่ข้างฉันอีกต่างหากฉันก็อุตส่าห์ใช้สมองอันชาญฉลาดของฉันคิดมาเนี่ยว่าจะใส่ถุงยาวเธอก็หาถุงยาวกว่ามาแกล้งฉันอีก
เอาก็ฉันเห็นเธอใส่ถุงยาวแล้วฉันก็ต้องไปหาถุงยาวกว่ามาสิมันซ้ำกันตรงไหนอันนี้ยาวกว่า
พี่จ๋าพี่จ๋าหนูเอาร้านนั้นดีกว่า
เอาจริงเหรอเพราะว่าถุงยาวกว่าใช่ไหมไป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 
เฮ้ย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 หนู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 ไม่ได้นะจ๊ะหนูสั่งพี่ไปแล้วว่าหนูก็ต้องเอาสิจ๊ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเอาของฉันดีกว่าถุงยาวกว่าแล้วก็อร่อยกว่าด้วย
แต่ว่าฉันคุณภาพดีกว่าแล้วหนูสั่งของพี่ไปแล้วนะหนูจะมา cancel order ไม่ได้นะจ๊ะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจจ้ะเอาของฉันดีกว่ายาวกว่าแล้วก็อร่อยกว่าด้วย
เอ๊ะเธอจะมา cancel order ไม่ได้นะคุณลูกค้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเอาออกไปจากโต๊ะร้านฉันเลยไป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 
ฉันทำให้แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนรอแป๊บ wait a minute รอแป๊บนะอย่าเพิ่งไปไหนยืนอยู่ตรงนี้นะคะหนูจ้าหนูรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ถุงยาวกว่านะคะ
อันนี้จ้ะพี่จ้าพี่จ๋ามาแล้วจ้าชานมไข่มุกถุงยาวที่สุดในโลกจ้า
เฮ้ยเธอไปหาถุงยาว ที่สุดมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ถุงยีถุงนี้ยาวที่สุด
โหเอาถุงนี้เหรอโอเคโอเคได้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 ยาวที่สุดจริงด้วย
นี่จ้า
อ่าฮะโอ้ขอบคุณมากค่ะโอ้เอ้ยน้อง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 แล้ว
ถือไว้ก่อนนะคะช่วยถือไว้ก่อนนะคะ อ่า นี่นี่นี่ คะ
ถุงมันยาวแบบนี้แล้วจะกินยังไงอะ
ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมหลอดที่ยาวที่สุดไว้ให้แล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นไงจ้าหนูยาวไหมจ้า
โอ้ยาวมาก
ป้า Amazing ไหมล่ะจ้า
ยาวมาก
อ่า
เฮ้ยโอ้โห
นี่จ้า
โอ้ยดูดเลยนะดูดเลยนะ
ดูดเลย
โอ้ โอ้ โอ้โหดูดไม่ได้น้องน้องดูดได้ไหมดูดเลยดูดได้ไหม
ไม่ได้
เร็วเร็วอุ้ยโอ้ยมันดูดยากแท้
อ้าว
อ๋อไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคืนคืนโอ้ยไม่เอาแล้วอุ้ยถุงอะไรยาวขนาดนี้ไม่คิดถึงคนกินบ้างเลยอุ้ยไม่กินแล้วไม่กินแล้วไปไปน้องไป
อ้าว อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาพี่ครับน้องค่ะโอ้ยอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ยอุตส่าห์ไปหาถุงยาวมาเพราะเธอ
เพราะเธอนั่นแหละเอาถุงยาวมาทำไมก่อนล่ะ
ก็เธอแหละมัวแต่มาทำแข่งร้านฉันฉันถึงเลยต้องคิดไอเดียที่สร้างสรรค์กว่าไง
เธอนั่นแหละโหเห็นไหมลูกค้าหายไปอีกแล้ว
โอ้ยเธอแหละมาแย่งลูกค้าฉันเธอนั่นแหละแย่งลูกค้าฉันว้าย
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละมาแย่งทำไมเนี่ย ถ้าเธอไม่แย่งลูกค้าตั้งแต่แรกก็ไม่เกิดเรื่องหรอก
แล้วเธอไม่มาตั้งร้านข้างฉันตั้งแต่แรกก็ไม่เกิดเรื่องหรอกเธอ
โอ้แล้วทำไมอ่ะ
โอ้ย